สลัดทางสเสนังสะพันทุงนลินทาง ปริตานุภาโวสตาลคตุติ ภาลิตวานเมตังสเมตาภาทันตา อาวิคิตจิตตาปริตังพนัน ตุ สาเคกาเมจรูเปคิลิสิคลตเตจันตริเควิมา เน ทีเปละเทจะคาเมตลุวนะขหาเนเกหะวันทุมหิเคเต ภูมาจายันตุเทวาชลทลวิสเมยขะคันทัพนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวาจนังสาทโวเม สุนัน ตุ ธรรมสวนกาโลยัมพทันตา ธรรมสวนกาโลยัมพทัน ตา ธรรมสวนกา โล อายัมพทันตา